น้ำยะนางเลยครับ พอเฮา พอเฮา ล้างน้ำเสร็จแล้วก็ เอาไปมาต้มใส่ ใบยะนางเด้อครับ ใส่ตะไคร้ใส่ ใบมะกรูดเพื่อได้หอมนะครับ เดี๋ยวเราจะอุไว้ อุไว้เพื่อ ไปซุปไว้อย่างได้ครับ อ่อนๆนะครับ เราก็อุไว้ครับ ครับ ใส่เกลือไปหน่อยนึงครับ ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงครับ ครับ อูไก่ ได้แล้วครับ ครับ หน่อไม้ไผ่หวานอ่อนๆครับต้มใส่ใบยะนางครับ อุไว้ ซุป นะครับ หอมๆห่วยๆกลิ่นปลาแดกมาแล้วครับ อืม กำลังได้ที่แล้วครับ เดี๋ยว อุแห้งสักนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาขึ้นครับ เอามาซุปอื้อหือแซ่บอีหลีครับ รอชมรอกินนำกันเด้อครับ อืม เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ รอชมลงติดตามนะครับ อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวซุปเราก็จะมาทำให้เบิ่งอีกทีครับสวัสดีครับ ครับเริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวอุให้น้ำมันแห้งลงครับ หอมห่วยๆแล้วครับหอมปลาแดกบ้านเฮาครับ อืม จั่งซี้ก็ นำไปทำได้หลายอย่างครับ ไปซุปก็ได้ครับ หรือเอามา จิ้มน้ำพริกก็ได้ครับ ก็แซ่บแล้วครับ เหนียวนัวแล้วครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทำซุปหน่อไม้เด้อวันนี้ หน่อไม้เราอุไว้เมื่อวานก่อน อืม เอามาอุ่นแล้วก็ มาซุปในวันนี้ เก็บไว้ กินได้หลายวัน มาเด้อ มีหัวหอมเด้อ หัวหอมผัก เราซุปเด้อ เนาะ ใส่ข้าวคั่วไปนำ ใส่ปลาร้านำเด้อ ปลาแดก ใส่ปลาแดกไปหน่อยหนึ่ง อ่า เดี๋ยวก็ ชั่วๆเลย กลิ่นหอมเริ่มมาเด้อพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายไหลอีกแล้วครับ อืม อื้อหือ หอมชุยๆ อืม อ่า ได้หน่อไม้ ในสวนในบ้านเรา ก็คงจะแซ่บหลายเด้อ ครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ ไปกินนำกันเด้อครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์นำเด้อครับ เสร็จแล้วครับ
ใส่ไหม
อ๋อ ยังยังยัง เติมปลาแดกไปหน่อยหนึ่ง บ่ค่อยนัวต้องเติมมาหน่อย เพื่อความนัวครับ ครับ แล้วน้ำลายไหลครับ พร้อมเสิร์ฟครับ อื้อหือ น่ารับประทานครับ เสร็จแล้วครับ มากินนำกันนะครับ รบกวนติดตามกดติดตามให้นำเด้อครับ สวัสดีครับ